สวัสดีครับพบกับช่อง Draw Anime กันนะครับ คลิปนี้นะครับก็ตามคำขอนะครับ มีน้องๆขอมานะครับ อยากได้เมก้า เกียราดอสนะครับ อันดับแรกเลย วาดหัวไปก่อนนะครับ เป็นวงกลมก็ได้นะครับ ยังไม่ต้องคิดมาก เสร็จแล้วเราก็วาดเป็นโครงของลำตัวมันนะครับ ขึ้นไป ลงมาแล้วก็ขึ้นอีกนะครับ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะใส่ความอ้วนให้กับมันนะครับเมก้า เกียราดอสนี่ค่อนข้างอ้วนเลยทีเดียว ปึ๊บ ปึ๊บ เห็นไหมถ้าเราไม่ใส่โครงสร้างนะครับ มันอาจจะผิดพลาดนะครับ ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ นี่ เมื่อได้โครงสร้างแล้วต่อมาเราก็มาใส่รายละเอียดของหัวนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ปากเป็นคล้ายๆโทรศัพท์มือถือแบบฝาพับ <laughs> ต่อมาก็เป็นโครงหน้าขึ้นไปนะครับปึ๊บ แล้วมันก็จะเป็นอะไรไม่รู้นะครับ 3 แท่ง เดี๋ยวเราค่อยมาใส่รายละเอียดอีกทีนึง วาดเป็นโครงสร้างประมาณนี้นะครับ <coughs> แล้วทีนี้ก็จะเป็นส่วนของจมูกนะครับ แล้วก็เขา แล้วก็เขานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ หยักๆนิดนึงนะครับ ลูกตา จมูกตรงนี้ก็หักลงไปนิดนึงนะครับ ตามลักษณะของจมูกมังกรนะครับ เมื่อเราได้ ลักษณะ ของหัวประมาณนี้แล้ว ต่อมานะครับ เราก็จะวาดไอ้ตัว 3 แท่งที่มันงอกออกมานะครับ เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ จะเรียกว่าคลีบก็ไม่ใช่ เราก็ขีดไปก่อนนะครับ มี 3 อันนะครับ อันนี้จะสั้นที่สุด ตามด้วย อันตรงกลางนะครับ เสร็จแล้วก็อันบนสุดนะครับ จะยาวที่สุด ปึ๊บ ผิดพลาดนิดนึง ไม่นิดหรอกมันยาวออกไปเยอะเกินนะครับ ลบลบลบ อันนี้ยาวออกไปนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาให้เราวาด ปากให้มีความหนานะครับ เป็นขอบปากสีเหลือง แล้วก็มีเขี้ยวนะครับ วาดเป็นสามเหลี่ยมแหลมๆลงมานะครับ ด้านล่างก็มีเขี้ยวนะครับ แล้วก็เป็นลิ้น โค้งๆ ใหญ่ไปนะครับ มันจะลิ้นจุกปาก ลิ้นก็ให้ออกมาจากตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โค้งๆมานะครับ นี่นะครับ คราวนี้ก็ จะเป็น โค้งๆบริเวณนี้นะครับ คือ ท่อนแรก ไม่รู้เรียกว่าอะไรครับ ท่อนแรกของมันนะครับ จะไม่เกินไอ้ตรงนี้ เสร็จแล้วก็จะมีครีบลงมาแหลมๆนะครับ ปึ๊บ ต่อมาท่อนที่2นะครับ สูงออกไปเลยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับ เป็นท่อนที่2เสร็จแล้วก็ท่อนที่3ก็จะ ขนานกันไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ท่อนที่4ท่อนที่5จะเล็กลงนะครับ บางทีก็อาจจะ ไม่ได้เป็นไปตามตัวอย่างสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ท่อนที่6ก็จะเริ่มเป็นกลมๆนะครับ ท่อนที่7ท่อนที่8มีทั้งหมดกี่ท่อนไม่รู้นะครับ มัวๆไป ปึ๊บ เกียราดอสดูแล้วคล้ายๆหนอนนะครับตอนนี้ แต่เดี๋ยวเราจะมีการเพิ่มเติมจนมันกลายเป็น เกียราดอสที่น่าเกรงขามนะครับ ใส่หางไปก่อนเลยนะครับ ใส่เป็นสามเหลี่ยม ปึ๊บ ปึ๊บ โค้งๆหน่อยนะครับ มีตรงกลางนะครับ มีตรงกลางแหลมออกไป แบบนี้นะครับ แล้วก็ ครีบที่หางนะครับ ก็จะเป็นหยักๆ ต่อมาเรามาเติม ครีบด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้างให้กับเกียราดอสนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปุ๊บ ยางลบมาลบ เพื่อไม่ให้เราสับสนกับเส้นนะครับ คราวนี้ก็เป็นเส้นกลางลำตัวนะครับ ขีดไปเลย ให้มันขนานกันหน่อยนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะมีตรงที่เป็นจุดแดงๆ เดี๋ยวลบเส้นนี้ก่อน เส้นโครงสร้างลำตัว มันจะทำให้เรางงนะครับ ต่อไปก็เป็นจุดแดงๆที่ข้างลำตัวนะครับ ปึ๊บ วาดเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมนะครับ แล้วตรงฐานก็เป็นมนๆออกยื่นออกไป วาดเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยม เป็นมนๆยื่นออกไป แล้วก็มีหนวดนะครับ เป็นหนวดสีขาวยาวมากเลย แล้วก็ขีดเส้นแรกก่อน ปึ๊บ ยาวไปถึงไหนดี ถึงหางนะครับ เป็นค่อนข้างจะวาดยากนะครับสำหรับหนวด เพราะมันเป็นเส้นเล็กๆที่ต้องขนานกัน เส้นแรกขีดง่าย แต่พอเป็นเส้นที่สองจะขีดยากนะครับ ปึ๊บ อันนี้เป็นหนวดอีกข้างนะครับ แล้วต่อมาก็จะวาดเป็นครีบที่กลางหลังนะครับ อันแรก แล้วก็อันที่สอง อันที่สองนี่จะยาวมาก แล้วก็กลัวว่าจะตกกล้องนะครับ เลื่อนกระดาษลงมานิดหนึ่ง ปึ๊บ อันที่สาม มันจะ ยังไงดี มันจะโค้งๆแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราก็แบ่งให้ถูก ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นความผิดพลาดนิดนึงนะครับ เพราะว่าถ้า ไม่ใช่ถ้า เพราะว่าเว้นขนาด ตรงนี้ไว้เยอะเกินไปนะครับ ลืมคำนวณส่วนที่จะเป็นครีบด้านบน ทำให้มันต้องหุบครีบนิดนึงนะครับ ต่อมา อันตรงนี้นะครับก็เป็นครีบ คล้ายๆปีก บนล่างนะครับ แล้วก็ เว้นอันนึง แล้วก็มีครีบแบบนี้อีกนะครับ อีกอันนึง สามหยัก มาอีกฝั่งหนึ่งก็สามหยักเหมือนกันนะครับ นี่ แล้วก็เป็นครีบตรงนี้นะครับ เป็นอันสุดท้ายแล้วนะครับ ปึ๊บ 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 เอาละประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็น ภาพร่างของ เมก้า เกียราดอสนะครับ จากโปเกมอนไม่รู้ภาคไหนเหมือนกัน ใครที่รู้ว่าอยู่ภาคไหนก็มาแนะนำกันได้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาตัดเส้นปากกากันกับเมก้า เกียราดอสนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ อ๋ออย่าลืมนะครับ ใครเพิ่งมาดูอย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับ